เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องปองป่ายสุภูสุคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ที่กดติดตามช่องน้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด เอ อยู่นะคะ มือนี้น้องจ๊ะจ๋ามีรถสวยๆเข้ามาใหม่นะคะ มารีวิวให้ลูกค้าได้เบิ่งกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถนิสสัน Navara ปี สองพันสิบสอง ค่ะลูกค้าคะเป็น สองจุดห้า ตัว อี แอล นะคะ ลูกค้าคนไหนที่สนใจและกำลังอยากได้รถกระบะสายพันธุ์แกร่งนะคะ ราคาถูกนะคะคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะคะผ่อนแค่เดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้เป็นนิสสัน Navara ซึ่งลูกค้าเพิ่งเอาเขามาเทิร์นสดๆร้อนๆนะคะ น้องจ๊ะจ๋ากับฟาวรีวิวให้ลูกค้าได้เบิ่งกันเลยนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะคะ ไมล์วิ่ง หนึ่งแสนหกหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์บ่ต้องใช้เงินออกรถนะคะคันนี้กู้เต็มผ่อนแค่เดือนละ หกพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สภาพรถเดิมๆนะคะ ยังบ่ทันผ่านการปรับสภาพนะคะน้องจ๊ะจ๋ากับฝ่ามารีวิวให้ลูกค้าเบิ่งกันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าราคาที่เพชรยนต์เสนอขายเพียง สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะผ่อนเดือนละ หกพัน นะคะ ฟรีดาวน์นะคะ จัดได้เต็มออกได้ทุกอาชีพออกได้นะคะ ทุกคนทุกเพศทุกอ่ะทุกวัยยังบ่ทันได้นะคะ ได้แค่ทุกเพศนะคะอ่ะเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปเบิ่งรายละเอียดรอบคันรถกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็เป็นไฟแบบหลอดสายยูนะคะ หรือว่าไฟฮาโลเจนนะคะอ่าโคมไฟอาจสิมีรอยเหลืองหน่อยนึงแต่เราสามารถคัดได้นะคะ ลูกค้ากระจังหน้าเป็นแบบเดิมๆนะคะ สภาพรถเดิมทั้งคันบ่เคยผ่านการชนบ่เคยผ่านการพลิกคว่ำบ่เคยผ่านการ อ่าชนหนัก อ่าไฟไหม้แน่นอนนะคะ เราก็ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็นะคะลูกค้าคนไหนที่สนใจแล้วก็อยากได้รถราคาถูกๆนะคะผ่อนสบายๆแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะคะอ่ามาเบิ่งนะคะในส่วนของล้อนะคะล้อก็เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ มาจากโรงงานนะคะ ซึ่งนะคะได้ยางใหม่ๆเลยนะคะ เป็นยางแม็กซิสนะคะ ลูกค้าขานะคะ ดอกยางยังแน่นๆใหม่ๆนะคะ ใส่งานได้ยาวๆนะคะ อ่าข้างประตูนะคะ จะมีสัญลักษณ์นะคะคำว่า Eco Power นะคะหก Manual นะคะ ซึ่งติดมากับตัวรถนะคะ จากโรงงานเลยนะคะข้างสติกเกอร์นะคะข้างรถนะคะก็เขียนว่านาวาราซึ่งบ่งบอกได้ถึงว่ารถคันนี้เป็นรถแท้รถเดิมนะคะ สภาพรถเดิมจากโรงงานแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มาในส่วนของนะคะที่ปรับอ่าที่มองข้างกระจกนะคะ ก็คือมีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะคะ กระจกมองข้าง แล้วก็กระจกที่มากับตัวรถนะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของนิสสันนะคะ บอกได้เลยว่ารถคันนี้เป็นรถที่ยังบ่ทันผ่านการปรับสภาพนะ สภาพรับเทิร์นเขามานะคะ ซึ่งเป็นลูกค้าน้องจ๊ะจ๋าเองนะคะ ซึ่งเอาลูกค้าอยากขับรถแบรนด์หลักนะคะ เลยเอานิสสัน Navara มาเทิร์นนั่นเอง แต่สภาพรถรับประกันและการันตีได้เลยว่าบ่เคยผ่านการชนนะคะ เป็นรถสภาพเดิมนะคะ เดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าเบิ่งพร้อมๆกันเลยนะคะ ในราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ ลูกค้าที่อยากได้แล้วก็ตัดสินใจอยู่นะคะ หรือว่ารอนิสสัน Navara ราคาบ่ถึง สามแสน นะคะน้องจ๊ะจ๋าแนะนำเป็นคันนี้ จัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสอง สามารถจัดไฟแนนซ์ได้อยู่เนาะหรือใครอยากซื้อสด นะคะก็สามารถโทรมาสอบถามน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งในส่วนของรายละเอียดภายในกันค่ะ อ่ะมาเบิ่งในส่วนสภาพของภายในนะคะ อันดับแรกเลยนะคะในส่วนของประตูนะ เม็ดอาร์คยังอยู่นะคะ แผงประตูนะคะ สีดำมีปุ่มเซ็นทรัลล็อก ปุ่มปรับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีนะคะที่ปรับกระจกมองข้างนะคะอยู่ซ้ายมือพวงมาลัยแบบสามก้าน เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะกับสภาพเดิมๆนะคะ ยังบ่ถลอกยังบ่ปอกเปิกนะคะ เพราะว่าเจ้าของเดิมใช้งานทะนุถนอมใช้งานมือเดียวของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ลูกค้าคนไหนที่นะคะชอบรถอ่าสไตล์นี้นะคะ หรือว่าอยากได้รถไปทำมาหากิน อยากได้รถไปวิ่งในสายงานก่อสร้างนะคะ บอกเลยเลยว่ารถคันนี้นะใช้งานเต็มอ่าแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้ก็ ลูกค้าคนไหนที่อยากนะคะ มาเบิ่งรถตัวจริงก็มาได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เพราะว่าสภาพรถเดิมๆยังบ่ได้ผ่านการปรับสภาพนะคะ อ่าในในเมื่อน้องจ๊ะจ๋าพาเบิงนะคะ ในส่วนรอบตัวรถแล้วก็ภายในแล้วน้องจ๊ะจ๋าสิพาให้เบิงในส่วนของของเครื่องยนต์กันค่ะ มาเบิงในส่วนของเครื่องยนต์กันนะคะ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะคะ ลูกค้าเป็นเครื่อง สองจุดห้า นะคะอ่าได้แบตเตอรี่ใหม่นะคะ ลูกค้าแล้วก็เครื่องยนต์นี่สภาพเดิมๆนะคะ รถปี สองพันสิบสอง นะคะ เครื่องยนต์บ่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องค่ะนะคะ สภาพยนต์เดิมๆพร้อมใช้งานพร้อมลุยนะคะ ทุกสถานการณ์เป็นรถที่น่าใช้งานล่ะเป็นรถที่ทนนะคะ แล้วก็ค่อนข้างช่วงล่างค่อนข้างจะแน่นและนึบนะคะสำหรับลูกค้าคนที่ชื่นชอบนะคะ ในแบรนด์นิสสันนะคะ ในราคาถูกกับอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คนไหนที่รออยู่มื้อนี้ก็มีเข้ามาแล้วนะคะน้องจ๊ะจ๋ากับฝ่าวมารีวิว ให้ลูกค้าได้เบิ่งได้ชมแล้วก็เลือกซื้อนะคะผ่านออนไลน์กันได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าคนที่ชื่นชอบแล้วก็สนใจนะคะฝากโทรมาหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลยที่เบอร์ให้ไว้ด้านล่างนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า แปด เจ็ด เจ็ด หก หก นะคะพร้อมรับสายและยินดีให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์หรืออยากซื้อสดนะคะ มื้อนี้นะคะมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ คลิป เอฟ ซี ของน้องจ๊ะจ๋าหรือคนที่เขามาเห็นคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องน้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด เอ ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าจะมีรถเขามาใหม่นะคะบ่ว่าจะเป็นราคาถูกที่สุดนะคะจนไปถึงรถ พี พี วี นะคะหรือรถตู้รถเก๋งรถอีโคคาร์นะคะก็มีให้ลูกค้าเลือกมากกว่า สี่ร้อย คันนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ของเฮานะคะสำหรับมื้อนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ